TC Channel ครับดูยายสมรทำเมนูเด็ดนะครับวันนี้นะครับก็คือกุ้งแช่น้ำปลาโอ้โห
นี่นะคะ กุ้งแช่น้ำปลาอยู่ใน
น้ำปลาอยู่ไหน
น้ำปลาก็อยู่ในนี้แหละ
ไหน
ในนี้แหละ
ไม่เห็นมี
โอ้เสือเพิ่งตื่นนอนแงเลยเนี่ย
คุณไปหลับในมาเหรอ
ไหนน้ำปลาไม่เห็นมีเลย
คุณกินก่อนสิว่ามันแซ่บหรือมันบ่แซ่บอ่ะพ่อใจกินคนแรกเลยอ่ะ
ไม่เอาไม่กล้ากิน
เอา
กิน กินไปเลยเขาก็กินกันแบบนี้แหละ
ของแซ่บไป พี่ต่อแล้วไปเอาน้ำอัดลมคนละกระป๋อง
ไม่กล้ากิน
รู้จักของแซ่บซะแล้ว
เอาอะไรนะ เอาเป๊ปซี่คนละกระป๋อง
ไม่กล้ากินกลัว
กลัวทำไม
ไม่เคยกิน
มันสุกแล้ว
ไม่เคยกิน
นั่นไง
นี่นะคะ โอ้ยดีพี่ต่อไม่มีใครแจ้งเรา
โอ้โหไม่กล้ากิน
ไปจัดมา
ดี ไปจัดมาเลยยายหมอน
เดี๋ยวเราจะคว่ำไว้ตรงนี้แหละ
กินไปเลย
จัดมาไปจัดมา
อ่ะเจ๊สมรกินสิจะได้ถ่ายคลิป
เอา
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆกล้องตัวเองอยู่นี่
เอา ผมมาตัวหนึ่ง
อย่าพึ่งเอาทีละคนสิมันก็ได้คนละ
เอามา
ช้าๆช้าๆจะได้คลิป 8 นาที
ก็ได้คนมัน 18 นาทีบอนะ
ช้าๆค่อยๆค่อยๆยัดใส่ปากช้าๆนั่นแหละ
เคี่ยว slow motion ยายหมอน
ให้คะแนนตัวเองตรงๆสิ
มา
มันเผ็ดมันเค็มมันเปรี้ยวมันหวานมันจืดมันอะไร
มันแซ่บ
ห้ามไม่ทันเลยพี่ต่อเนี่ยไม่รอเลยอ่ะ
มันอดใจไม่ไหวไง
อร่อย
ไม่รอใคร
อร่อยมาก หวานกลมกลม
พริกพอดี น้ำปลาพอดี
เผ็ดพอดี
สุดยอดเลย ไปพี่ต่อไปจัดมา เป๊ปซี่คนละกล่องไปคนละกระป๋อง
ไม่มีไม่เห็น
นี่นะ
มีที่ไหนร้านเขาปิดแล้ว
บ้านนู้นไง
วันนี้ร้านมาต่อยปิดกลาง
เลยตรงบ้าน
ท้ายบ้านเลย
วันนะทุกคนนะฮะคุณตาเหมือนไม่อยู่นะฮะ
ท้ายบ้าน
ร้านไม่ได้เปิด
โทรหามาดามด้วยมาดาไลฟ์สดอยู่คอมเมนต์ไป คนดูอยู่1,500น่ะ แต่เห็นคอมเมนต์เราไหม มาดามเอ้ยเดี๋ยวขอนั่นมาก่อน
เอาเสือไม่กินอ่ะ
เสือไม่เคยกินของดิบ
ของดิบเขาไม่กิน เสร็จเราเดี๋ยวเอาไปคลุกความไปก่อนไปหาของกินก่อน ไปหาของก็
จะไปทำอะไรนะ
เอาความไปหาของมาแก้มก่อน
ไปหาคว่ำ
ความไว้ก่อนจะไปหา
ยังไงยังไงครอบไว้
จะไปหาอะไรนะ น้ำอารมณ์
หาน้ำลงมากิน
หนึ่งกับคนละกระป๋องไป
ไป ไปยายไป
จะไปทำไม
มันเลอะถ้าเอานี่คว่ำมันจะเลอะ
ไม่เอาไม่เอา
ยายขี่รถยายแหละไป
โอ้ยบอกไปดอกกินเลย ไป อ่ะ FC กินเร็วๆกล้องยายก็ไม่เห็นจาน
เสือ
ไม่เคยกินกลัว
ลุย
ไม่เคยกินของดิบ กินแต่แซลมอน
แซ่บ แซ่บขนาดเด้อ FC อย่าน้ำลายหกเด้อยั่วน้ำลาย FC แล้ว
โอ้โหอากาศโอ้โหแดด
แซ่บบ่นั่นเจ้าน่ะ เจ้าถ่ายใครน่ะ
ไอ้เจ้าอ่ะ
บ่ถ่ายยายถ่ายแม่ครัวเหรอ
แดด โอ้โหแดดแรงมาก FC ตอนนี้นะฮะที่กก
อืมขึ้นเดี๋ยว
เดี๋ยวหยุดก่อน
อกน่าจะ 40 กว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินแล้วอย่าเอามาจิ้มอย่างนี้
องศานะฮะ
ไม่ไม่ไม่
สิ
โอ้ต้นไม้เป็นรูป
มันไม่พอ
กัดแล้วอย่าเอามาจิ้มได้
หัวใจนี่นะฮะบางคน
อ่า
ไหมที่หลัง
ก็บอกว่าคล้ายๆหาง
อ่าอ่า
อย่าทำอย่างนี้นะจะต่อ
พญานาคนะฮะเห็นไหมครับ
คนกินหลายคนอย่าทำอย่างนี้นิสัย
คล้ายๆหางปู่ปาริจิตเลยนะ
อืม
ไม่เอา
ฮะถ้าดูแล้วถ้าเราดูแค่ครึ่งเดียวนะฮะ
กัดแล้วห้ามเอาจิ้มลงในพริก
มันไม่มีช้อนยาย
เพราะว่ามันหยิบไปทั้งตัวมันมีพริกให้ทั้งตัวทุก
แต่ถ้าดูเต็มๆก็คล้ายๆหัวใจนะฮะ
อืมอืม
ตัวอยู่แล้วอย่าเอามาทำอย่างนี้
ดูไกลๆนะฮะนี่นะครับ
อืม
ยกไปทั้งตัวเนี่ยมันมีอย่างนี้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อ้าวเมื่อกี้อยู่กันตั้ง20ช่องตอนนี้เหลือกันแค่3ช่องเหรอ
อ่าเขาหลบไปนอนกันหมด
เอาไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
หลบแดดเนี่ย
เขาไปนอนหมดแล้วมันร้อน
โอ้
มันร้อน
โห
เอา
แดดร้อนมากนะฮะ
FC พริกก็มีให้ทุกตัวแล้วเนี่ยยกไปทั้งตัวเลยนะคะเนี่ย
อืม เอากินโชว์ยายหมอน
โอ้ยเผ็ด โอ้ย
ว้าย ครับผม TC Channel นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TC นะครับ
บักหลาคือบ่มานอนเว้นน้ำอีแม่เด้อว่ามื้อนี้
อ้าว น้ำเปรี้ยว
ฮะ มื้อนี้บ่มานอนเว้นน้ำอีแม่เด้อไปอยู่น้ำอีปตอ
น้ำเปรี้ยวเล่นกับแม่เหรอ
ไปอยู่น้ำอีปตอหมดมื้อบ่มาอยู่น้ำแม่เล้
โอ ย
ยโอ้ยอยากนอนเว้นโอ้ยคือ มาหาอีแม่เด้อโอ้ยสูง มามานอนน้ำแม่มานุนตักนุนตักเออ นุนตักแม่เด้อีแม่คือหอดหลาหมดมื้อไป ไปหาเล่นบ่มาหาแม่หมดมื้อไปเอิ้นกับบ่มา
โอ้ยออกเหรอ
ไปเอิ้นกับไปเร็วๆเดี๋ยวไม่สนใจแม่เลย
เอาเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เดี๋ยวดิเดี๋ยว
โอ้หันไปหาพ่อแล้วโอ้โหอยู่กับพ่อทั้งวันเลย เปรี้ยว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 
มาโยน ตุ๊กตามาเดี๋ยวจะบีบเอง อ่า ได้ยินของเล่นแล้วเห็นของได้ยินของเล่นแล้ว
เอางงงงงง งง โอ้โหเปรี้ยวงงเปรี้ยวง่วงนอนเหรอลูก เอาวะดึงต่อ เปรี้ยวงงตุ๊กตา
น้ำเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวกลัวนะครับกลัวเสียง
ยังไม่เล่นถ้าเป็นพี่นิกโอ้โหอยู่
โอ้ย
เล่นใหญ่แล้ว
แม่หมวยอุตส่าห์ซื้อมาให้เนาะ
เอาไม้มาให้แทะดีกว่าไหม
ยังงงยังงง
เอาไม้มาให้แทะดีกว่าไหม
งงครับ ผมงงครับ
โอ้โหแทะฝาแทน <laughs> แทนที่จะเล่นตุ๊กตากับไปแทะฝาแทน <laughs>
อืม ผมงงครับ
โอ้มัน หมูนะนี่
เนี่ยตุ๊กตาก็อยู่นี่
หมูอุดอุดนะนี่โอ้โหน้ำเปรี้ยว แทะฝาแทนเลย บอกว่าอีเมไม่ชู อีเมก็คือทอดหลาแท้นี่ไหมไปหาเล่นมืดมือมาหากันเลย เฮ้ยไปหาเล่นมืดมือมาหากันเลยนี่ คือมาเล่นตุ๊กตาละลูกเล่นว่าเป็นเอาฟืนมาให้เล่นดีกว่า
เอาด่างดุนออก
เอาฟืนมาให้เล่นดีกว่านี่ฮะ ฟืนมาให้เล่นดีกว่าเนี่ยบ่มักดีตัวนี้บ่มักของเล่นเนี่ยบ่มักพื้นบ้านว่ะโอ้ไปซะแล้ว
อย่าไปอย่าไปไม่ต้องไปลูก
มานอนเร็วมานอน
นอนไปไปนอนกับแม่ไปนอนไปนอนกับแม่มา นอนกับแม่มา นอนกับแม่นอนกับแม่นอนกับแม่หมาเปรี้ยวหมาเปรี้ยวพ่อเก่ง หมาเปรี้ยวพ่อเก่งพ่อ อ้าวอยากเล่นกับพ่ออยากเล่นกับพ่อ
ไปข้างนอกเอา พี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ด โอ้เล่นแล้วเล่นแล้วพี่โต
งง
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วหน้างงหน้างง
เดี๋ยวงงนะครับอ้าวหาว
เปรี้ยวเปรี้ยวตีนตบลูกมะแม่สอนแม่สอนวิธีเล่นลูกนะเอาตีนตบ นั่น เอาตีนนี้มาตีนนี้มา นี่เปรี้ยวมีเพื่อนเล่นแล้ว เอาตบลูกตบตบตบ
อะไรวะ
ตื่นเช้ามาเปรี้ยวจะได้มีเพื่อนเล่นไงลูกอ่ะก่อนนอนจะได้มีเพื่อนเล่นไงเอาตบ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  นะเอาทำบ่อยๆทำบ่อยๆ เอาเปรี้ยวทำเร็วๆ
งงงงงง
เอาเปรี้ยวเอาขานี้ทำ โอ้โหถ้าเป็นพินิกเล่นใหญ่แล้วเนี่ย นี่ของเล่น
นมเปรี้ยว
ออกมาข้างนอก
กินอ้อยครับนมเปรี้ยวกินอ้อย
นี่ของเล่นเปรี้ยว โอ้โหมันครับมัน
ผมกินอ้อยครับผมชอบกินอ้อย
ไม่สน ตุ๊กตาไม่สน
ตุ๊กตาไม่สนใจแต่สนใจอ้อยนะ
นี่ หวานไหมลูกหวานไหม หวานไหมนมเปรี้ยวโอ้โหเอ้าแมงวัน
ผมอร่อยนะครับพ่อผมอร่อยนะครับ ผมชอบกินอ้อยนะครับอ้อยมันหวานนะครับ
โอ้โหนมเปรี้ยวปอกอ้อย
ปอกอ้อยนะครับ นมเปรี้ยว
เปรี้ยวปอกอ้อย
ตกใจหมดเลย น้องเปรี้ยวเก่งมากเลยนะครับ ผมเก่งไหมครับพ่อผมเก่งไหมครับ เปรี้ยวเก่งมากเลยนะครับ
แม่ลองเอาอาหารเม็ดบำรุงขนให้กินนะ อันนี้เป็นอาหารเม็ดบำรุง สุขภาพนมเปรี้ยว กินไหมลูกกินไหม กินไหม
กิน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 
กินให้แน่ กินให้หน่อย
กินกินอร่อยกินอร่อยเปรี้ยวเปรี้ยวอร่อย
กินแล้วรอลูกอ่ะ
แล้วกินแล้วรอเลยกินแล้วรอเลย
เปรี้ยวกินแล้วรอนะ เปรี้ยวกินแล้วรอนะครับ
เอาแป้ป้อนให้กินทีละเม็ด
ไม่ให้ทีละเม็ดนะ
กินเยอะไม่ได้นะเขาจะไม่กินทีละ เขาไม่กินเยอะ
อุ้ยอุ้ยกินแล้วกินแล้ว โอ้กินไป3 เม็ดแล้วไม่เคี้ยวเลยเหรอลูก เปรี้ยวไม่เคี้ยวเลยเหรอ
ไม่เคี้ยวก็ช่างมัน
เพราะว่ามันไม่กรุบกรอบหรือเปล่า
ไม่ติดคอ อืม
เป็นอาหารที่บำรุงสุขภาพนะครับเปรี้ยวจะได้หล่อนะครับ
อืม อืมโอ้โหเคี้ยวแล้ว
นะเอาเคี้ยวแล้วโอ้โห พ่อต่อต้องป้อนวันละครั้งนะ
อืม มาเปรี้ยวเก่งครับ
เป็นอาหารว่างตอนบ่ายนะ
ผมเก่งนะครับ
ให้เปรี้ยวกินเป็นอาหารว่างตอนบ่ายนะครับ โอ้ยคิดถึงจังเลยนี่ฮะไม่อยู่ก็คิดถึงกันนี่โอ้ยลูกหมานี่ไม่ตู้ฮะ ไปหาเหรียญมดมือบ่มาหาอยู่น้ำแม่เลยแม่ไปเอากับบ่มา
อืม มันไปนอนเฝ้าควาย
แม่ไปฮับกับบ่มา ติดอีปอตอคักแต่ว่าบักลาดีไหม
ไม่มีรถมันก็ไปนอนเฝ้าอยู่นั่นแหละ
เอาน้ำให้กินบ่อยๆเด้อต้องมีน้ำไว้ให้เวลาเขาไปเล่นทางนู้น มีภาชนะใส่น้ำไว้ให้ โอ้ลูกหลานอีแม่ไหมโอ้ไปเอามาอีกด้วยนี่ อุ้ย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 
โอ้สงสัยจะอร่อย
เออน่าจะอร่อย
ชอบ
ชอบเลยเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้อีก
ไปเอามาอีก น้ำเปรี้ยวสงสัยจะชอบนะครับผมชอบนะครับ อร่อยดีนะครับแม่หมวย นมเปรี้ยวกินขนมที่แม่หมวยชื่อมาแม่หมวยส่งมาให้แล้วนะครับ อืม
สงสัยจะชอบละ สงสัยจะอร่อยละ เบรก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 กินต่อกินต่อโอ้โห
อ้าว กินต่อ
หยุดอ้อยไว้
อืมหืม
มากินขนมต่อโอ้ถ้าจะอร่อยนะเนี่ยลูก
อืมหืม น่าจะอร่อยนะครับผม
เอาแม่วางไว้นี่กินเองอ่ะกินเองกินเอง
ผมอร่อยนะครับ
เอาไม่กินเองอีก เอาให้ทีละเม็ดอ่ะ
อืม
วางอ้อยก่อนวางอ้อยก่อนเอาทีละเม็ดเออ กินเองลูกกินเอง จะได้กินเองเป็น
อืม
เดี๋ยวต้องอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ โอ้
ลองกินดูสักเม็ดหนึ่งดิ
บอ
เอา
เขาจะบำรุงขนบ่
เอา จริงนะเสือยังลองกินเล่นเลย
เขาทำมาเพื่อหมาเนาะ เขาทำมาเพื่อหมา
เสือยังลองกินเลยเสือยังบอกมันเล่นกินเคี้ยวกินเล่นเลย
เอาลูกหลานเอาอีปะเต่าเอ้ย ไอ้ปะเต่ากินนะลูกอ่ะ โอ้ลูกหลานอีแม่แม่ตู้ ไปหาเล่นมดมือนี่บ่ห่วงแม่เลยนี่หมาเปรี้ยวนี่
อืม
โอ้ไปหาเล่นนี่หนังมดมือบ่ห่วงแม่เลยนี่ฮะกินแล้วจะได้รอลูกหล่ะวาย อีปะเต่าเอ้ยกินแล้วจะได้รอลูก วายลูกหลานอีแม่แม่เย็น รอเด้อลูกเด้ออีแม่กลับมาแล้วรอเด้อ ลูกหลานรอเด้ออีพอเด้อ คนหูของแม่ ไอ้ปะเต่าเอาอย่า
รอเหมือนพี่นิกเลย
จะได้รอเหมือนพี่นิกนะครับ ลูกกูหายไงนี่หึลูกกูหายไงอีแม่นี่สูมันเก่งขนาดนี้นี่ หูขาลายนี่
อืมอืมอืม
โอ้ยหมาเปรี้ยวมันหูขึ้นหนังนี่นี่บ้านไอ้โป้กับไอ้กอลัมกินเด้อ ปันเอียดับกินน้ำก็จะได้ล่อๆคือกันเด้อลูกเด้อ ไอ้โป้กับไอ้กอลัมไปนอนเบ้นใส่หลับบ่เห็นเลย บักหลาอีแม่แม่อีแม่กลับมาบักหลารอๆเด้ออีพ่อเด้อคนหูของแม่เด้อ โอ้ยขึ้นฮอดหลายเด้อนี่ บักหลาอีแม่นี่โอ้ยสูผู้หายหลายพูดอ่ะ ไปหาเล่นมาไล่เขามามีแต่แผลเต็มตัว ยาเหลืองก็บ่มีหายเอาเอง ไปไล่เขาว่าเฮ็ดตาจังซี่ล่ะเต้นทำไมเฮ็ดตาจังซี่ล่ะเหลือกขึ้นมา ตาเหลือกมันๆเว้าพื้นนี่ตาเหลือกมันๆใส่ที
อืม
เอา ไอ้โป้เอ้ยไอ้โป้ ไอ้โป้เอ้ยกะล่ำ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  แนม กะล่ำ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 โอ้โห ดำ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  ไอ้นิกไอ้นิกไอ้นิก <laughs> เดี๋ยวได้ไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ก็ผิวเขาก็ดีขึ้นแล้วเนาะสุขภาพผิวเขาดีขึ้นแล้ว
อืม
บำรุงผิวพรรณ นมเปรี้ยวก็ผิวดีขึ้นนะครับแม่มาอยู่ด้วย2 อาทิตย์ ซื้อแชมพูก็ยังเหลืออยู่แต่พ่อซื้อมาอีกอันนึง
ซื้อมาแล้วเห็นมันมีเหลือน้อยก็เลยซื้อมา
นานๆค่อยอาบก็ได้นะก็ได้นะไม่เป็นไร เพราะว่าเขาไม่ได้ไปเล่นโคลนอะไร โอ้โหถ้าจะอร่อยกินแค่นี้แหละลูก กินวันละแค่นี้แหละ โอเคเอาแทะอ้อยต่อ ขอบคุณครับผมแม่หมวยครับ
อือหือกินเก่งมากสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม
เปรี้ยวได้กินอาหาร
นมเปรี้ยวนะครับผมขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel เลยนะครับขอบคุณครับ